หวัดดีวัยรุ่นเรากาทุกๆคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาเล่น Free Fire และผมก็จะเล่นกับเพื่อน ชื่อว่าคุณออกัส
สวัสดีฮะ
โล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 สิจ้าฮัลโหล
โหลแล้วจ้า
โอเคกดเข้าไปเลย เดี๋ยวมันจะเชิญไปเด้อ นี่ไงเชิญไปแล้ว ฮัลโหลเข้ามาสิจ้าฮัลโหล แล้วหมดเลยดิ เล่นโหมด4 v 4แล้วกันนะ โอ้โหเจอเลยครับพระเจ้าไม่ต้องรอ โอ้ my god มาแล้ว ปืนที่18โชว์4คิวให้ดูหน่อยดิโชว์เก็บ4โชว์ให้ดูหน่อยครับดิกระปุก อะเฮือ ไป โอ้ยโดน ระวังระวัง โอ้ยโดน โอ้โหล้มเลย แต่ไม่มีใครได้ฟิลสักตัวเลย ทุบดิ ตายหมดเลย ตายหมดเลยไม่อยากจะบอก อะไรวะ ใส่ต้นใส่พีถูก เราเป็นสายฟรี เดี๋ยวแม่ เล่นก่อน เดี๋ยวถ้าตอนนี้เสร็จเขาก็จะเอาคลิปไปลงแล้วเด้อ อ้อมสิครับรออะไร ไม่เป็นไร โอ้โหโดนซองควงยิงหัวแตก
First blood. Double kill.
โอ้โหตายหมดตายคู่เลย
Triple kill.
ตายหมดทีมเลย
มา
ตายคู่ ซื้อปืนเลย
ลองควง
ซื้อซองควงสิครับก่อน ซื้อระเบิดไอวอระเบิด ได้ไอวอลูกเดียวเอง
ไปเลยครับ
ไปเลยครับพี่หนู โอ้โห
โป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 ว่ะ
อะไรกลัวอะไร
โป
กลัวยังไงวะไม่เห็นกลัวเลย อ่ะ เฮ้ย แล้วอยู่ด้านล่างเหรอ
เออน่าจะอยู่ เฮ้ย
อยู่ด้านล่างเหรอ ยิงลั่นเฉย เฮ้ย เฮ้ยมาแล้วโอ้หัวแตกเฮ้ยหัวแตกอ่ะกัด
โอ้โหตอนนี้ไอ้เหี้ยตัวนี้ตาย ข้าพเจ้า ปั๊มยาให้เต็มก่อน
โอ้โหนอนปั๊มยาเลยน้อง เพื่อนกดบนมานะโอ้โห ยิงมัน ตาย ตายคู่เลยจังวะนี้
อะไรอ่ะรอบตัดสินด้วยไงล่ะ
MP40
พอแล้ว อาบน้ำยัง
What the fuck
เขาซื้อที่ชุบเลือดเองมาด้วย เขาจะไม่ให้ใครชุบอ่ะ เขาชุบเองได้
ก็วิ่งตามมาสิ วิ่งตามมา
เขาขอลองไปทดลองกับวงได้ไหมล่ะ
มา ก็ลองไปทดลองกับวงดิ อยากรู้ สามารถนะเด็กคนนี้ อยู่นานแล้วก็ออกัสก็ค่อยคลานออกมาจากวงก่อนคลานออกมาจากวงก่อน แล้วก็กดมันจะมีคำว่าใช้ก็กดใช้ดิ
เดี๋ยว
เอ้า
เอามัน
เอ้า
อยากทดลองนะเอาตัวนี้ ไอ้ตัวนี้ เฮ้ยโต
เขาไปเก็บศพแล้วก็ตาย
ดูใครอยู่ตอนเนี้ยเขาดูไอ้ใครก็ไม่รู้ที่เป็นผู้ชายอะ
เขาก็เป็นผู้ชาย โอ้โหโลมเลยเปลี่ยนเลยจังวะนี้
โอ้อันนี้แพ้แน่นอนเลยอ่ะ
เออแน่นอน แล้วเราก็จบกัน
รอบตัดสินด้วย
เจ๊เหรอ เพื่อนระวังนะจ๊ะ
โอ้พระเจ้า
มันชื่อว่าอะไรเนี่ย BM
ไอ้พวกโง่
อะไรวะ ไอ้โง่เกก็ตายวงสิครับฮัลโหล
วงมา
ตายวงแน่ๆยัง
โอ้โหยืนมอบเลยเนาะ
ยอมมอก ให้ตายวงเลย
ก็ข้ามกำแพงไปดิ กลัวอะไรล่ะ
โอ้ตายวงซะโอ้โง่มาก
โอ้โห
ตาย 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 แป๊บนึงนะแป๊บนึงรอก่อน เย็บแน่ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ
ตัวนี้
พี่น้อง คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนอย่าลืมกด subscribe กันด้วย